สวัสดีครับ วันนี้คณะทำงาน เลขานุการประจำตัวท่านสสสุรทินพิจารณ์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ วันนี้คณะทำงานเรามาปักหลักอยู่ที่ห้องทำงานของท่านสสสุรทินพิจารณ์ที่อาคารรัฐสภาเกียรติกายกรุงเทพมหานครครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชุมมาสองวันนะครับ การประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาการแก้ไข รัฐธรรมนูญ วันนี้มีการลงมติกันครับ เราไปติดตามผลลงมติในการประชุมรัฐสภาในวันนี้ครับ
ครับ เมื่อตรวจองค์ประชุมครบแล้ว ก็จะให้เลขาธิการอ่านรายชื่อสมาชิก รัฐสภา เรียงตามลำดับอักษร เพื่อสมาชิกได้ออกเสียงลงคะแนนเป็นรายคนนะครับ ทีนี้ เมื่อขอเรียนย้ำตรงนี้นะครับ เมื่อเลขาธิการอ่านรายชื่อสมาชิกท่านใด ให้สมาชิกท่านนั้นยืนขึ้น และออกเสียงลงมติในแต่ละร่างว่า จะรับหลักการ หรือไม่รับหลักการ หรืองดออกเสียงทีละฉบับ ต่อเนื่องกันไปจนครบทั้งสิบสามฉบับ
หกร้อยสี่สิบเอ็ด นายสุรทิน พิจารณ์
หนึ่งรับหลักการ สองรับหลักการ สามรับหลักการ สี่รับหลักการ ห้ารับหลักการ หกรับหลักการ เจ็ดรับหลักการ แปดรับหลักการ เก้ารับหลักการ สิบรับหลักการสิบเอ็ดรับหลักการ สิบสองรับหลักการ สิบสามรับหลักการครับ
ฉบับที่สิบสาม ผลการนับคะแนน รับหลักการ ห้าร้อยห้าสิบสองคะแนน เป็นคะแนนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสามร้อยสี่สิบสองคะแนน เป็นคะแนนของวุฒิสมาชิกสองร้อยสิบคะแนน ไม่รับหลักการยี่สิบสี่คะแนนงดออกเสียงหนึ่งร้อยสามสิบคะแนนดังนั้นฉบับที่สิบสามคะแนนเกินกึ่งหนึ่งและ ได้เสียงจากวุฒิสมาชิกเกินหนึ่งในสาม ฉบับที่สามจึงผ่านการรับหลักการ กรรมการตรวจรับคะแนน ได้เซ็นชื่อไว้ทั้งหมดนะครับ ก็หมดวาระประชุมนะครับผมขอขอบพระคุณ พวกเราทุกคนนะครับทุกฝ่ายที่ได้ร่วมมือกันขอบคุณ ผู้ตรวจนับคะแนนกับเป็นประสบการณ์ใหม่ของท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณข้าราชการที่เหนื่อยกันมาสามวัน ขอบคุณล่ามมือแล้วก็สื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่ติดตามการทำงาน สภานะครับผมขอกราบเรียนด้วยความเคารพว่า มีความตั้งใจที่จะให้สภาของเรานั้นเป็นสถาบันที่พี่น้องประชาชนมั่นใจได้ว่าเราทำงาน ในหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดให้สมกับว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของฝ่าย นิติบัญญัติเป็นส่วนหนึ่งของอธิปไตยเป็นส่วนหนึ่งของระบอบประชาธิปไตยครับผมขอขอบคุณท่านครับสวัสดีครับขอปิดประชุมครับ
พรรคประชาธิปไตยใหม่